บอกเลยเหี้ยใส่ต้นเมื่อกี้
พอรักมันทำร้ายเลยย้ายไปทำหน้ามึงอะเอาโทษครับโทษครับ
เม้งดันเข้าไปดิ
ขอให้มึงโดนไอ้เม้งฆ่าตายไอ้เหี้ย
กูอัดแน่นกูเบียด
เออไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ห่วยเอ้ยอ่อย
ทำไมเล่นแบบเนี้ย
โอ้ลุงนี้ก็น่าเปลี่ยนลุงลุงนี้ก็น่าเปลี่ยนสี skin ไอ้เหี้ย
กูนี้กูน่าจะฆ่าไอ้นะ
จริงไอ้เหี้ย
เข้าเครื่องพิสูจน์ตัวตนเข้าเครื่องพิสูจน์ตัวตน
ไม่น่าเลย
ไหนวะไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
โน่ มึงเข้า
เข้าเฮ้ยคนดีคนดี
บูมมึงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์
มึง
ต้นไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูกู
เข้าเข้าไปสู่ตัวตน พอรักมันทำร้ายเลยย้ายไปทำรถไง
กูเรียกแมนชั่น
พอรักมานานรถเลยทำยศประชดยักษ์
พอรักมันรันทดเลยทำรถประชดรัก
งับแม่ง
อกหักต้องมีคนไก่เป็นยังไง
อกหักต้องมีคนหมักส่วนอกไก่ต้องมีคนกิน
อะไรวะ ถ้าเก้าถ้าเศร้าให้กินเหล้าสิบเป๊กอะไรวะเหี้ย
<laughs>
เราไปกินเหล้าสิบเป๊กว่ะไอ้เหี้ย
ของกู ของกู เชื่อจริงเชื่อจริงเชื่อจังไอ้เมงเป็ด
เกมไว้
เอ้ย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 
กูเกมไว้
ไม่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 ไอ้
กูเกมไว้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไหนแล้ว
ไอ้เกมไวเหรอเกมไวเหรอเกมไวเหรอ
กูเกมไว้กูเกมไว้กูเกมไว้
ใช่นี่เกมไว
เฮียอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงเป็นเกมไวที่มากเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยต้น
เฮียโคตรอันตรายโหโคตรอันตราย
สัตว์เอ้ย
ควายควายโง่โง่กูรู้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 วันนี้ป่านนี้มึงเงียบผิด
สวย
กู
ปกติกูรู้กูรู้
กูจะ กูจะป่ามีดก็ไม่ได้ป่าแม่งเอ้ยกูจะให้ไปเซเว่นตอนไหนอะ
กูบอกแล้วเม้งเป็น
อีกอีกสักสี่ตาไปเพื่อนอีกสักสี่ตาไปอีกสักสี่ตา
ไม่ต้องไปหรอกอยู่กู
โอเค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 
สีตาจบไปสักสี่ตา
พอจบสี่ตาก็บอกอีกสี่ตา
อืม
อะไร
แต่กูมีแค่สองตานะ
ชื่อเรื่องพระรามแปดป่ะ
ข่วยเอ้ย
ชื่อเรื่องพระรามแปดป่ะหนุ่ม
ฮะ
พระรามแปด
ไม่เชี่ยมตัดไอ้สัส
ชื่อเรื่องพระรามแปดป่ะ อุ้ย
แปดเหี้ยแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ยเอา เหรอ
เราผู้บริสุทธิ์ทั้งคู่เพื่อน
เหี้ยอะไรวะน่ะ
โอเค เราระแวงกันเองทำไมนะ
เราระแวงกันเองไง
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้นเกมไว
ไอ้เหี้ย
ชื่อเรื่องพระรามแปดป่ะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยใช่ป่ะชื่อเรื่องหมายพิเศษป่ะ
ไอ้โน่ไอ้สัตว์โน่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 
อะไรอะไร
เฮ้ย
โน่
อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมเป็นเนี่ยมึงเข้าเครื่องตรวจจับเลยมึงเข้าเครื่องตรวจจับกันเลยไอ้เหี้ยมึงดูกู
ทำไมมึงอะ บ้านแม่มึงอะเป็นไอ้
มาดิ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 
มึงดูกูไม่ไม่ไม่เอามามาดิไม่ไม่ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาเข้าใกล้กูไอ้สัตว์มึงฟังแค่เสียง
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็พอละ
เมงเป็นจะแม่เมงเป็นเมงเป็นมึงเข้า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 เออมึงเข้า
เฮ้ย
ต้นเพื่อน
<laughs>